สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวัสดีนะคะพี่น้องเพราะว่า โอ้ยป้าก็มาพี่น้องเหนื่อยมากๆเลยค่ะซ้อหกเหนื่อยมากนะคะ พี่น้องวันนี้ก็อ่ะวันนี้ชุดใหม่นะคะ พี่น้องชุดใหม่นะคะถอยชุดมาต้องหกชุดเจ็ดชุดมื้อนี้นะคะ พี่น้องรวยค่ะรวยรวยนะคะ พี่น้องรวยแล้วรวยอีกประวัติศาสตร์บ่เคยรวยขนาดนี้นะคะ พี่น้องถูกซ้ำแล้วซ้ำอีกเบิ่งนั่นแหละค่ะพี่น้องบ่สบายนะคะ พี่น้องเพราะว่าเหนื่อยจากงานมากๆนะคะ ว่าจะไลฟ์สดพรุ่งนี้เป็นวันอาจจะเป็นวันหยุดนะคะพี่น้องอาจจะเลิกเร็วนิดนึงนะคะพรุ่งนี้ป้าไม่ได้ไปธุระอะไรเพราะว่าวันนี้น้องเขาเอาสร้อยนะคะ เอาทองมาให้สองเส้นนะคะ พี่น้องแล้วก็เอาเงินมาให้นะคะค่าหวยป้าก็เลยซื้อนะตุ่มหูงามบ่ค่ะพี่น้อง Chanel Chanel ทั้งชุดเลยเห็นนะคะเออนะคะพี่น้องเออ ทองไปหลายๆก็บ่ค่อยได้ใส่แต่พี่น้องก็ซับเปลี่ยนกันใส่เอาพี่น้องนะคะถึงว่าไปเมืองไทยก็เอาไปขาย <laughs> นะคะพี่น้องอ่ายังว่าแล้วอ่าถูกหวยก็ได้โชคได้ลาภค่ะพี่น้องถูกหวยซ้ำซ้อนนะสามเที่ยวสี่เที่ยวแล้วก็เป็นบุญบารมีนะคะพี่น้องเด้อโอ้ยยังว่าอยู่ฝันเห็นนะพี่น้องเพราะว่า เมื่อคืนวานที่ฝันเห็นว่าอันนาพอนะคะพี่น้องนะคะฝันเห็นคนตายแล้วล่ะฝันเห็นพอวิญญาณพอมาหากับพี่น้องนะคะ ก็เลยบอกโอ้ยจึงฝันเห็นอันอันยังอันอ่าอดีตอันพอพ่อเฒ่าเนาะ คนย้วนแม่เพิ่นตายแม่ป้าก็เลยซื้อเก้าสองสองเก้าเพราะว่าเพิ่นอายุเพิ่นประมาณเก้าสองค่ะป้าเลยตามเพิ่นนะคะป้าก็เลยตามเพราะว่าท่านมหาทีไรป้าก็จะถูกหวยกับอายุท่านนี่แหละนะคะป้าก็เลยซื้อสองเก้าตรงๆเลยค่ะพี่น้องก็บ่ได้กลับเลยค่ะ แต่ว่าบินอีกบินนึงน่ะพอซื้อแล้วตึกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องไปแคนเซิลเฉยเลย <laughs> บอกโอ้ยบ่ซื้อดอกว่าซั่นก็เลยมาตัดสินใจถ้ากูฝันก่อนว่าซั่นนะคะโชคดีนะคะพี่น้องพอเอามาปั๊บเอ้ามันเป็นหวยอันน่ะอ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็ซื้อตามอายุคุณตาค่ะพี่น้องนะคะ ป้าก็คิดว่าป้าถูกเด้แต่ว่าคือแคนเซิลน่ะนะป้าก็เลยโอ้ยบ่ซื้อซะก็เลยเอาเท่านี้ล่ะมันเป็นหวยดังนะคะ ว่ามันออกแล้วมันสิออกอีกบ่เพราะเพราะออกไอ้อ่าเพิ่งออกกันนะหวยบินเยี่ยมนะคะ อันนี้ก็เลยมาตามหวยไทยอีกโอ้ยมาออกคนถูกทั้งประเทศ ดีใจน้ำขาผู้ใดที่ถูกหวยด้วยค่ะพี่น้องเด้อถูกทั้งประเทศเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นการที่ได้เงินเยียวยาค่ะนะคะป้าค่ะโอ้ยสุดยอดชีวิตเลยที่ว่าถูกเป็นแสนนะพี่น้องก็ยังว่านี่แหละครั้งเดียวเลยนะคะ พี่น้องก็อุดหนุนเขานะคะซื้อทองสิ่งอย่างมากอะอุดหนุนน้องเขาค่ะนะคะเพราะว่าเขาให้โชคให้ลาภมาสองเที่ยวสามเที่ยวติดกันเลยเขาก็มาจ่ายเงินสดให้หมดเลยโอ้จะเมื่อดีๆค่ะพี่น้องนะคะป้าก็ต้องเก็บละค่ะพี่น้องป้าก็ต้อง อ่าดูแลเจ้าของนะคะต้องก็ต้องทำงานต่อไปนะคะก็อยากให้มีโชคมีลาภก็อยากให้ทุกคนนะคะ พี่น้องอ่ามีโชคมีลาภคือกันกับป้านี่แหละค่ะนะคะเออทำบุญขยันทำบุญนะคิดแต่สิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะป้าก็ซื้อของซื้อหยังไหวน้ำแน่ก็นะซื้อของแจกเพื่อนฝูงเขาแน่ไหวสีลังก็แจกเขามันหมดเลยพี่น้องนะคะ เขาสร้างกูก็สร้างกูก็คิดแต่สร้างที่ดีนะพี่น้องนะคะแต่สิ่งที่ดีๆพอแจกเขาหมู่บ้านมาปั๊บโอ้ยมามื้ออื่นเช้ามาถูกหวยอีกยังว่าซ้ำซ้อนโอ้ยสามเที่ยวติดกันเลยภายในอาทิตย์เดียวพี่น้อง <laughs> ยังว่าอยู่นะคะบุญหนุนทับเนาะครับพี่น้องเนาะขอบคุณมากมายนะคะสำหรับ เอ่อเรื่องอ่าเอียงก็ค่ะข่าวนะคะพี่น้องนะป้าก็มานั่งเบิ่งเด้อค่ะนั่งเบิ่งโอ้ยตายแล้วตายแล้วมันเป็นหยังจังซี่เนาะค่ะเออเดี๋ยวป้าสิมาวิเคราะห์มื้ออื่นเด้อค่ะพี่น้องป้าจะมาวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับข่าว ลูกสะใภ้ให้อันพอตักซักกางเกงในให้อีกโอ้ยแต่แม่นงอพี่น้องเอ้ยแต่มันคักหลายนะคะเบิ่งดูตาสิลับค่ะพี่น้องนะคะอ่าเป็นอากาศเย็นค่ะตอนนี้อากาศเย็นนะคะเพราะว่าฝนตกมาทั้งอาทิตย์เลยนะคะเอ่อว่า เพราะว่าอากาศเย็นดูต้นไม้นี่ป่าสีงามบ่ค่ะพี่น้องเห็นไหมพอเต็มที่แล้วใบมันนะโอ้ยดกหนักมากหนักมากพี่น้องใบนี่แม่เนี่ยเป็นหุ่มดีขนาดเลยเห็นบ่ โอ้ยยังว่า กะว่าเฮ็ดเอ่อโต๊ะเก้าอี้นั่งตรงกลางนี่คือสิดีอ่าเพราะว่ามันตรงนั้นมันแมลงมันหลายค่ะพี่น้องเพราะว่าไอ้นี่มันหลายโพดเบิ่งอยากให้มันแข็งแรงก็สั่งเป็นกระท่อมเป็นบ้านอยู่เทิงก็ได้เด้อค่ะแต่มันต้นใหญ่ๆนะคะต้นมันร่มดีอ่านั่นแหละค่ะพี่น้องโอ้ยเอาไปมาสิบอกหยังก็ได้พี่น้องเอ้ยนะดูต้นกลีบปีนี้ได้กินกลีบค่ะพี่น้องนั่งกินกลีบนะ <laughs> มาในบี้ตะไคร้นะพี่น้องโอ้ยแซ่บขนาดแดงใจหายเลยเบิ่งเนี่ย แดงแดงแดง ลูกแดงแดงอุ้ย อืมลูกแดงแดงพี่น้อง บางทีลูกสีชมพูแดงแดงโอ้ยยุ่งแม่ อืมพูดน่ะเดี๋ยว ฝนบ่ตกเดี๋ยวสิมาเก็บกินพี่น้องไง อืม อืม หวาน กำลังกินเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยลูกลูกอยู่ข้างในพุ่นน่ะ เดี๋ยวต้องปีนเข้าไปเบิ้ง นี่ก็ลูก เขาเรียกลูกยังค่ะพี่น้องสตรอเบอรี่เบลเลอร์นะ นะคะ ลูกโบรโคลี่หรืออะไรเนี่ยเขาเรียกดูสิเต็มต้นเลยพี่น้องฮะ อืม ที่จริงป้ารับเลยเด้อค่ะ ป้าเมื่อยปกติป้าหลับเลยเด้อ จะมือหวยเขาโทรมา ถ้าเขาจะไปเมืองไทยแล้ว เขาเลยเอาทองมาให้เงินมาให้ ป้าก็บอกอืม ส่วนโอนเขาแบ่งเขาโอนเขาไป เงินสดเขาก็เอามา ป้าก็บอกเออนะเอามามามาป้าก็ลาสันป้านอนแล้ว รับแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อยหลาย ทางตาสิลืมบ่ขึ้น <laughs> นะฮะโหดูสิ สุดยอดพี่น้อง ต้นผลไม้ เก็บต้น ลูกนี้โคตรดกเลยพี่น้อง แต่เปรี้ยวมาก ผู้ใดนะแพ้ท้องนี่โอ้ยแซ่บขนาดเลยเด้อหนึ่ง ยังว่าอยู่อยู่ผู้เดียวกับพี่น้องสิล่ะ เหมาะๆแม่ๆโอ้ยแซ่บ จังไงองุ่นขึ้นเนอะ เพิ่งรู้เคล็ดลับว่าอะไร พ่อสามีมา บอกว่า จะต้องตัดนะคะพี่น้องต้น องุ่นนะคะจะต้องตัดยอดมันออก เนี่ยมันล่ามปามไปพี่น้องเนี่ยต้องตัดออกค่ะตัดตัดออกบ่ให้มันเกินไป แล้วก็ตัดหนวดมันทิ้งวิธีทำนะคะ แนะนำเขาบอกว่าลูกมันจะใหญ่นะคะลูกมันจะใหญ่แล้วจะหวานด้วยดูสิเยอะแยะมากเลยพี่น้องดูดกมากปีนี้ได้กินแบบเหลือเฟือเลยจริงๆโอ้โหดูสินะคะยุงในนี่โอ้ยลูกนี่เบลอเบลาเลยพี่น้องเอาพอผัวมาตัดค่ะ ตัดออกเลยหนีบเลยดูสิ มีปีนี้ที่เยอะที่สุดนะคะทุกครั้งมันออกมาแค่ช่อเดียวนึงอันนี้ห้าปีแล้วนะคะได้ได้ต้นแค่นี้คิดดูสิโอ้โหป้าแบบประทับใจมากเลยนะคะจะได้กินของ แซ่บๆนะคะพี่น้อง ฝนตกนะคะ เอ้ยไปร้านไทยก็สิได้ไปบนนอนนี่พี่น้องเอ้ยเมื่อย เฮ็ดงานก็ได้ พุ่นนะ ผักเพื่อก็บ่ได้สนใจเบิ่งหยังดิ เมื่อยหลายพี่น้อง เอา เนี่ยค่ะต้นใบ โหระพาก็ใหญ่แล้วค่ะพี่น้องนะคะเอาออกให้โดนฝนโดนแดดนิดนึง นะคะเดี๋ยวก็จะได้นั่นกินขนมจีนเพราะว่านี่นึกอยากกินขนมจีนนะคะนุ่มบ่มีหรอกค่ะพี่น้องนะคะ หน้าอกก็มีเท่านี้แหละค่ะบ่ได้เสริมหรอกค่ะพี่น้องนะคะ เฒ่าแล้วนะ มีอยู่เด้อล่ะพูดถึงอะ <laughs> นุ่มเอิงยางเลยไงผู้บ่าวก็ได้เนาะเออ อันคุยเนาะเฮาว่าซั่นคุยได้ก็จะโอ้ยคุยแต่มึงสิชวนแต่กูไปสีเนาะมึงคิดว่ากูใจง่ายซั่นติเดี๋ยวนี้เออมึงคิดว่ากูใจง่ายซั่นติมึงชวนปั๊บมึงชวนกูไปสี หากินหัวมึง เออคาหีกูให้ได้คาหีคานั่นเนี่ยเออแต่แม่นเนาะผู้ชายนี่ก็ได้มึงคิดว่าเนาะกูแม่นอันกะหรี่ข้างถนนซั่นติเดี๋ยวนี้คือจังสิมาชวนกูเฒ่าแล้วเด้ว่าซั่นเออเว้าหยังมาเว้านะมาตกลงกันโลดนึกจากสีไปสีโลดบอกถ้าพูดจาบ่สุภาพมึงนั่นเด้อกูเลยบอกเมียมันซะเออสองเที่ยวแล้วกับพี่น้องโอ้ยแต่เป็นคักเนาะมึงคิดว่ามึงเอาเงินมาฝาดหัวกูได้ติดนี่เออกูบ่ได้อ่อนซ้อนนะคันบ่มีเงินกูมักมักเนาะว่าสีแต่กูสิสีนะกูสีเด็กน้อยพุ่นเด้อกูบ่สีเด้อผู้เฒ่าอ่ะเอออย่ามาอ่อนซ้อนนำกูเด้อส่วนกูสีหาว่ากูอยากสีซั่นติเดี๋ยวนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี บ้าๆบัวๆก็ได้ <laughs> สิละเรียนหลายซะพี่น้องเอ้ยยังว่าอยู่สารพัดเออดูดอกไม้ นะคะสารพัดยังว่าผู้ชายก็ได้เนาะเออให้กูสีก็สีเด็กน้อยนะเถอะสู้กูอดอยาก <laughs> เออก็สีผู้บ่าวนั่นไงสีเด็กน้อยนะว่ากูสีผู้เฒ่าสีอย่างนะแต่มันคักหลายมันส่วนกูสีวะนี่แม่ <laughs> โอ้ยเนาะแต่มันคักหลาย ว้ายอันนี้โกเช็ดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย นะต้นอันนี้ยังก็เขาเอิ้นนะโกเช็ดกับพี่น้องว่าซะ ต้นใน อ่าเขาเอิ้นโกเช็ดกับพี่น้องขึ้นแล้วรุ่นต้นเล็กๆเออบ้านเขาเขาเรียกต้นอะไรวะ เรียกพิษ เรียกฟักหรือเรียกอะไรนี่แหละค่ะ นะพอโดนฝนปั๊บโอ้โหผักขึ้นสวยเลยพี่น้องเลย ผักขึ้นสวยเลย นะ พอโดนฝนแค่นิดเดียวเอง นะพี่น้องมาเลาะมาแลต้นทั่วขึ้นแล้ว เออนี่ก็ลืมตัดอันน่ะไปใส่อันนั้นขนมจีน เนี่ยผักชีลาวเดี๋ยวจะตัดไปใส่ขนมจีนอยู่ค่ะพี่น้อง เอ เอาน้ำยาน้ำจีนเฮ็ดหมูว่านนี่ นะต้นถั่วกำลังขึ้น มาล้อมมาแหลมเลย อ่ะค่ะยังไงก็มาอัดให้ดูนะคะ ว่าคิดถึงซอหกคิดถึงว่าสันตัวก็เลยมาอันมาเฮ็ดคลิปให้ฟ้าให้ดูนะคะพี่น้องจะได้ก็อย่าลืมติดตามด้วยค่ะเด้อให้มันขึ้นมาหยุดหยวดหยวดเนี่ยสมทกโชว์น้ำคือกันนะคะเดี๋ยวเสียงก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบมันก็ต้องไปฉีดยาแล้วนะคะป้ากับเบิงข่าวอยู่ป้านอนเพราะว่าช่วงนี้เข้างานเช้าค่ะนะคะก็ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับในการที่เอ่อนะ เอฟ ซี คิดถึงทุกคนกับพี่น้องอากาศเย็นๆนะคะเขาในก่อนเดี๋ยวสิบ่สบาย พ่อใหญ่ใหม่ตั้งแต่ได้นอนแอร์เนี่ยเบ้ยหลับดีขนาดนะพี่น้องเอ้ย หลับดีขนาดเลยลุงไหมอ่ะ นะฮะ นะซื้อสภามานะ มาเจ็ดแปดชุดกับพี่น้องนะขึ้นมาอีกนะดูดิยังไม่ได้ตัดเลยนะคะนี่ยังไม่ได้ลองใส่เลยนะคะเพราะว่าชุดใหญ่ชุดเหย้านะพี่น้องยังใส่บ่ได้ ก็ซื้อใส่มาใส่รายการนี่แหละค่ะ ใส่ครั้งเดียวแล้วเต็มตู้นะฮะเต็มตู้บ่ได้ใส่ยังว่าอยู่ อันนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วนะคะพี่น้องอ่ะว่ากันไปนะจังใดก็ อ่าเอาเท่านี้แล้วกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังไงก็ เฮามาคุยกันเดี๋ยวมื้ออื่นสิไลฟ์สดนะจะพยายามนะคะพี่น้องนะคะจะพยายามเลิกงานมาเดี๋ยวก็จะมาไลฟ์สดแล้วกันก็ติดตามกันแล้วค่ะพี่น้องนะคะเป็นกำลังแรงใจเสือนี่เพิ่งใส่เดี๋ยวมื้ออื่นอาจจะใส่อ่าไลฟ์สดเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ เออเซ็กซี่นิดนึงนะคะพี่น้องพรุ่งนี้ก็แต่งหน้าสวยๆนะคะนอนส้มค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งว่าป้าป้าหนูไม่เห็นป้านะไม่เห็นป้ามาเอ่อ สองสามอาทิตย์เนี่ยรู้สึกว่าป้าโทรมมากว่าซั่นก็โทรมแล้วป้าเครียดเรื่องงานไหมคะพี่น้องป้านอนบ่หลับเพราะว่านอนไม่อิ่มนะคะขนาดกล้องแอปด้วยเนี่ยแต่ว่าหน้าป้าพอนอนอิ่มๆแล้วหน้าดีขึ้นนะคะป้าก็รู้สึกว่าดีขึ้นอาทิตย์นี้นะคะเมื่อสองอาทิตย์ที่เราเครียดเรื่องงานมากนะคะป้าก็เลยเออเอาบ่ยังดอกก็เข้าใจเขาเฒ่าแล้วนะคะเนาะแต่ยังไงก็มันก็ต้องรับสภาพของตัวเองนะคะป้าไม่โกรธอยู่แล้วนะคะพี่น้องแต่ว่า ความเครียดมันก็เฮ็ดให้เรานอนบ่หลับเนาะแล้วก็เฮ็ดงานหนักอีกก็ตื่นแต่เช้าอีกนะคะพี่น้องมันก็เลยเป็นการที่นั่นละสุขภาพตอนนี้เราก็คือต้องระวังสุขภาพตัวเองนะคะอือฮึสิล่ะค่ะนะจังใดชีวิตคนเฮาก็รวยเอาไว้ให้มีเงินก่อนนะพี่น้องเขาไปทุบหน้าใหม่นะพี่น้องลุงใหม่บ่ให้ทุบเพิ่นบอกเธองามแล้วว่าซั่นงามธรรมชาติแล้วพะนะว้ายลูกใหม่ก็ได้จักสิหวงห้ามอีหยังเออมันบ่กูเจาะเลยยังว่าอยู่นั่นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย อ้ายกลุ้มใจมีผัวก็ซ้ำบ่มีโลด <laughs> อันนะคะพี่น้องตาสิลับเราสินอนแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อยังไงเจอกันพรุ่งนี้นะคะเออขอบคุณมากมายเด้อพี่น้องเด้อนะคะขอบคุณมากมายคิดถึงกันนะคะพี่น้องขอบคุณมากมายสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเด้อยังไงป้าก็ทำการบ้านเดี๋ยวไงป้ามาฟาดข่าวกันทันทีให้เสียงมันดีขึ้นนิดนึงนะคะพี่น้องขอบคุณมากมายค่ะนะขอบคุณมากมายค่ะเจอกันใหม่นะคะฝันดีทุกคนรวยๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากมายเด้อค่ะ